เรือนนี้เป็น Rhythm Quad นะฮะ ใช้ถ่าน1ก้อนแล้วก็2หีบเสียงนะฮะเวลาจะร้องทุกครึ่งชั่วโมงครับแล้วตามพอตรงชั่วโมงก็จะร้องเต็มตามจำนวนชั่วโมง ครับผมลองฟังเสียงดูนะฮะครับผมสภาพสวยฮะ ถ่านใหญ่1ก้อนนะฮะ ครับ หน้าเกือบ5นิ้วนะฮะ4นิ้วกว่า ครับผม ครับ ด้านข้างมีปุ่มเปิดปิดเสียงได้นะฮะครับ on off ได้ครับผม ภาพสวยครับ2หีบเสียงใช้ถ่านใหญ่1ก้อน